เจริญพรทุกท่าน การทำวัดสวดมนต์เจริญภาวนา ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เจ็ดสิบสาม แล้วก็เป็น โอกาสดีที่เป็นวัน สงกรานต์วันสุดท้ายพอดี ท่านทั้งหลายเคยได้ยิน ในบทสวดมนต์ที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่า รูปังอนิจจัง เวทนานิจจา สัญญานิจจา สังขารานิจจา วิญญาณังอนิจจา รูปังอนัตตา รูปไม่เที่ยง รูปท่านแบ่งรูปกับนาม ในที่นี้ออกเป็นรูป แล้วนามก็แบ่งออกเป็น เวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ สิ่งต่างๆที่อยู่ใน ธรรมชาติ ที่ประกอบด้วย ดินน้ำลมไฟก็คือ ที่มีธาตุที่เป็น ของแข็ง จับต้องได้สัมผัสได้ มองเห็นได้ แต่ก็ยังมีรูปอีกประเภทหนึ่งส่วนที่เนื่องด้วย รูป ที่หยาบนั้น คือรูปที่หยาบนั้นเขาเรียกว่ามหาภูตรูป ส่วนรูปที่ละเอียดนั้น หลายอย่างหลายประการ รูปที่เป็น ความเป็นชายความเป็นหญิง อาหารที่หล่อเลี้ยงร่างกาย เขาเรียกว่าโอชาโอชารส หรือว่าการเคลื่อนไหว ที่เรานำเอามาใช้ใน ในการปฏิบัติได้ประโยชน์จากการ สังเกตการเคลื่อนไหว สำหรับผู้ที่ปฏิบัติในแนวของวิปัสสนาในส่วน ของรูป เป็นรูปเรามองด้วยตา รับรู้ด้วยประสาทตาของเรา และส่วนที่เรารับรู้ด้วย หูเราล่ะ รับรู้ด้วยจมูก โดยการดมกลิ่น รับรู้ ด้วยการลิ้มรสรับรู้ด้วยการสัมผัส แล้วก็สิ่งที่ผุดขึ้นทางใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ จะว่าเป็นรูปได้ไหม ท่านก็มีคำอธิบาย อายตนะภายในก็คือตาหูจมูก ลิ้น กายแล้วก็ใจ อันนี้เป็นอายตนะภายใน ส่วนอายตนะภายนอกก็คือรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส แล้วก็ธรรมารมณ์ สิ่งที่เป็น ที่ตามองเห็นนั้นเป็นรูปที่เราเห็น ได้กลิ่นลิ้มรส หรือได้ยินเสียงหรือสัมผัส จะจัด อยู่ในธรรมารมณ์ และธรรมารมณ์นี่ก็คือ อารมณ์ที่เกิดขึ้นทางตา อารมณ์ที่เกิดขึ้น ทางหูอารมณ์ที่เกิดขึ้น ทางจมูกอารมณ์ที่เกิดขึ้น ทาง ลิ้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นทางผิวกายอารมณ์ที่เกิดขึ้นทางใจ อันนี้ท่านเรียกว่าธรรมารมณ์ ใช้ในการ ปฏิบัติในแนวของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน อันนี้ก็ขอขยายความมาตรงนี้รับทราบกันพอสมควร ให้เป็นพื้นฐานในเรื่องของ รูปและนาม